สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วครับอีกนะครับกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับทักทายทุกๆท่านนะครับผมสำหรับเวลานี้นะครับก็สามโมงกว่าๆพี่น้องนะครับกับบรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะครับแต่มีลมอยู่เด้อนะครับโอ้หนากระลอกพี่น้องนะครับไปเชื่อมเหล็กมานะครับหนาลอกนะครับเอาบ่เป็นอย่างนะครับคนเฮ็ดงานนะครับนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับก็พบพ้อนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ตลาดนะครับนะครับเมืองอุดรตลาดเจริญศรีนะครับพี่น้องนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับกลับไปพบพ้อไปหากำลังใจนะครับทีมงานสาวน้อยนะครับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับตอนนี้นะครับน้องก็รอเบิ่งคลิปน้องนะครับน้องสงสัยยังบ่พากันตื่นนอนนะครับพักผ่อนนะครับอยู่บ้านนะครับพี่เขยของพ่อปุ้ยนะครับไปพักอยู่บ้านพี่เขยของอ่าพี่เขยพ่อปุ้ยนะครับบ้านพี่สาวเพิ่นนั่นแหละนะครับอยู่อุดรนั่นแหละครับบ่ไกลจากงานมาไดดอกนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นกับไปพักผ่อนอยู่หั่นนะครับก็เห็นเพิ่นไลฟ์สดตอนเช้านะครับก็อย่าลืมนะครับรอคลิปนะครับรอชมคลิปของน้องฮักแพงนะครับรอชมคลิปของแม่ติ๋มนะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนสิถึงหน้างานนะครับตอนเพิ่นลุกมากินข้าวหรือก่อนสิออกจากบ้านนะครับเดินทางไปหน้างานนะครับพอไปถึงหน้างานแล้วก็จะมีนะครับช่องนะครับต่างๆมาถ่ายนะครับอย่างเฉพาะช่องปาโก้นะครับเพิ่นกะถ่าลูกสาวอยู่แล้วปาโก้เพิ่นฮอดหน้างานแล้วนะครับเพิ่นก็ถ่าลูกสาวมานะครับแต่เพิ่นก็ลงคลิปหน้างานให้เบิ่งก่อนนะครับพอลูกสาวมาเพิ่นก็ไปถ่ายลูกสาวแล้วเพิ่นก็นะครับลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับปาโก้นะครับนะพอโก้นะครับนะครับก็รอนะครับสำหรับคืนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอยู่ในเมืองอุดรนะครับพี่น้องอยู่ตลาดนะครับตลาดผมจำได้แต่ทางหลังนะครับเจริญศรีนะครับอยู่กลางเมืองอุดรเลยนะครับพี่น้องนะครับนะครับก็อย่าลืมนะครับผู้จัดก็คือนะครับผู้จัดการนะครับของบอสโจนะครับเป็นคนจัดนะครับงานนี้นะครับสนามกว้างพี่น้องสนามปูนนะครับลานปูนอย่างดีนะครับ ผู้ใดบ่ได้ไปนะครับก็รอเบิ่งนะครับจากเพจสาวน้อยนะครับ เพิ่นถ่ายทอดสดให้เบิ่งนะครับจากช่อง YouTube สาวน้อยนะครับ รอติดตามรอให้กำลังใจรอกดหัวใจรัวๆนะครับ ให้น้องฮักแพงนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็ รอติดตามนะครับไลฟ์สดนะครับจากช่อง แม่ติ๋มนะครับโอนคะแนนน้ำใจ นะครับซอยสนับสนุนนะครับ support น้องฮักแพงนะครับคือเก่าพี่น้องนะครับเมื่อคืน นะครับสองหมื่น นะครับ คะแนนแตก นะครับสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดเอหลีนะครับม้วนไปหน้าตัวพี่น้องนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับทุกเหตุการณ์ นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่าน นะครับที่ให้การสนับสนุนและ นะครับให้กำลังใจนะครับลูกสาวตลอดนะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณแทนนะครับ น้องฮักแพงจริงๆนะครับ พวกเรานะครับเป็นพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อแม่ฮักนะครับ นะครับก็พร้อมนะครับที่จะนะครับ ปกป้องนะครับ สิ่งต่างๆนะครับที่ไม่ดีนะครับ ที่จะมาทำลายลูกนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ นาชู นะครับ ที่ออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับที่เขาที่เพิ่นได้หาข้อมูลมานะครับ มาปกป้องน้องๆนะครับให้รักสามัคคีนะครับให้กอดกันไว้แน่นๆให้เกาะกลุ่มกันไว้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้าชูชาแนลนะครับไปติดตามนะครับ ช่องเพิ่นแล้วก็ดูเพิ่นไลฟ์สดนะครับเพิ่นสิไลฟ์สดตลอดตอนเช้านะครับของทุกๆวันนะครับเพิ่นสิวิเคราะห์ เกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงแนะนำนะครับให้ข้อคิดดีๆ นะครับ นะครับ เข้ากลับไปติดตามเบิ่งได้ นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับ เรื่องราวนะครับต่างๆมากมาย นะครับที่เข้ามาในแต่ละมือนะครับ นะครับ น้องนะครับก็ได้รับ นะครับคำแนะนำ ได้รับคำ บอกนะครับให้เพชรตัวจังใดให้บัตรจังใดนะครับ น้องก็ฝึก นะครับก็ทำ ก็ผ่านมาได้นะครับในหลายๆเรื่องราว นะครับ พัฒนานะครับ ตัวเองอยู่สม่ำเสมอ นะครับ ไม่ย่อท้อนะครับบ่ยอมแพ้นะครับต่อสิ่งต่างๆนะครับ มีทั้งคนดี และคนหวังดีและคนหวังไม่ดีนะครับ ที่เข้ามานะครับ เพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าใครคิดยังไงนะครับ มีหลาย Account นะครับหลาย User นะครับ ที่นะครับ เขามาโจมตีนะครับแล้วก็เปลี่ยน นะครับ แล้วก็มาว่าดีแล้วก็ว่าบ่ดีนะครับ นะครับ ก็นะครับก็ขอให้นะครับยึดมั่นนะครับ เชื่อมั่นนะครับอย่าไปหลงกล นะครับเด็ดขาด นะครับกับสิ่งต่างๆนะครับ กับปัญหาต่างๆนะครับ มีอีกเยอะนะครับที่ ให้กำลังใจ นะครับ ให้กำลังใจนะครับ ขอให้สู้ๆนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ สู้ไปให้ถึงฝันนะครับ นะครับเหลืออีก นะครับ บ่กี่เดือนนะครับกับเปิดวง นะครับสองแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับก็ปิด วงสาวน้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจ ด้านหน้าเวทีหรือซื้อบัตรออนไลน์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับสำหรับวันปิดวง นะครับสีส้มนะครับระบบ เครื่องเสียงระบบไฟระบบเวทีระบบฉากนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ แล้วเพิ่นจะมีงัวมีทองนะครับแจก นะครับ เอฟ ซี นะครับ มีไข่นะครับแสนฟอง นะครับ ไปแจก เอฟ ซี นะครับสำหรับมือปิดวง ของสาวน้อยนะครับเพชรบ้านแพงนะครับก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับ องค์กรนะครับหรือโอนมาลัยนะครับวันปิดวง นะครับไปที่บัญชีนะครับแม่แหม่ม นะครับเป็นบัญชีกสิกรนะครับพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดโพสต์อยู่ในบ้านฮักนะครับ นะอันนั้นคือมาลัยนะครับมือปิดวงนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้